ในช่วงปี สองพันสิบเก้า โคโรนาไวรัสระบาดหนักทั่วทุกมุมโลกค่ะ ภาคธุรกิจต่างๆ รวมทั้งสายการบิน จึงจำเป็นต้องลดพนักงานออกเพื่อประคองบริษัทให้อยู่รอด ออนจิราเจนการศึก เป็นหนึ่งในพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินตะวันออกกลางแห่งหนึ่ง ที่ต้องเก็บกระเป๋ากลับประเทศไทยเพื่อเริ่มนับหนึ่งใหม่เพราะโควิดค่ะ
เราก็ค่อนข้างที่จะเสียความมั่นใจไปพักนึงเลยค่ะว่าเอ้ย มันจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้อีกนานไหมนะโคโรนาจะ take place นานไหม สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมาเริ่มคิดว่าเอ้ยเรามีอะไรดีบ้าง เราก็เริ่มวางแผน A แผน B แผน C ไป จนกระทั่งเรามารู้สึกว่าเอ้ยเราก็น่าจะทำแบรนด์เสื้อผ้าเนาะเพราะว่ามีคนทักมาหาเราใน ไอ จี Story เยอะเวลาเราลงรูปหรือว่าเวลาเราถ่าย Story เสื้อผ้าเนี่ยก็มีคนบอกว่าเราถ่ายเราดูดีจังเลยเราใส่เสื้อของแบรนด์อะไรอยู่ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเออเรามาทำทางด้านเสื้อผ้าดีกว่าเราอยากทำมานานแล้ว
เรื่องราวการเปลี่ยนอาชีพของออนจิราเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการปรับตัวของผู้คนมากมาย ตั้งแต่มีการระบาดของโคโรนาไวรัส หลังจากที่จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงในหลายพื้นที่ค่ะ รัฐบาลได้เริ่มทยอยอนุญาตให้มีการเดินทางไปมาหาสู่ข้ามจังหวัด เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวและฟื้นฟูเศรษฐกิจ อัญชลีตัญญกุล เจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในตลาดนัดหน้าเดอะสตรีทในย่านรัชดาและที่ตลาดนัดจตุจักร บอกกับ วี โอ เอ ว่าลูกค้าหลักของเธอเป็นชาวต่างชาติค่ะ การที่กรุงเทพมหานครได้กลับมามีกิจกรรมทางเศรษฐกิจในช่วงไฮซีซั่นจึงถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี
ตื่นเต้นมาก เพราะเราสินค้าเราด้วย product เราแล้วก็ธุรกิจของเราเราเข้าใจว่าต่างชาติเนี่ยเขาต้องการของเราอยู่แล้ว เพราะมันเป็นงานงานของคนไทยทำอะค่ะ
อัญชลี ซึ่งแต่ก่อนขายเสื้อผ้าที่ตลาดนัดจตุจักรเพียงแห่งเดียว สามารถประคองธุรกิจให้ผ่านวิกฤตมาได้ ด้วยการขยายไปเปิดที่ตลาดนัดในย่านรัชดา เพื่อให้ได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นค่ะ
ที่เนี่ยก็จะมีช่องทางออนไลน์ Instagram เพจ Facebook อะไรก็แล้วแต่ แต่ที่ดีที่สุดของพี่ตอนนี้ก็คือมีการไลฟ์สดไปสิงคโปร์ เพราะ product พี่เนี่ย ทางสิงคโปร์ค่อนข้างชอบ แล้วก็จะมีบริษัทของสิงคโปร์ค่ะ มาไลฟ์แต่เป็นคนไทยมาไลฟ์ไปสิงคโปร์
แต่ช่องทางออนไลน์อาจไม่ใช่ตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับผู้ประกอบการทุกรายค่ะ ร้านหม่าล่านาอ้อของดุษฎีเสือเจริญ ที่อยู่ตรงตลาดนัดในย่านรัชดา ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะยืนเลือกซื้อของที่หน้าร้าน และรอทานอาหารที่ลงมาจากเตาร้อนๆค่ะ ดุษฎีกล่าวว่าเขารู้สึกพอใจกับการตัดสินใจของรัฐบาลที่จะต้อนรับชาวต่างชาติเข้ากรุงเทพอีกครั้ง โดยให้เหตุผลว่าเป็นความเสี่ยงที่จำเป็นค่ะ
มันต้อง ต้องลอง ต้องเสี่ยงหมดแล้ว ชั่วโมงเนี้ย วัด มาแบบว่าก็ต้องอยู่กับมันน่ะ ถ้าไม่ ไม่ ไม่อยู่กับมัน จะ อยู่บ้านมันก็ไม่ได้อีกอะ มันก็ต้องออกมา เหมือนผมคิดว่าเป็นก็ต้องเป็นแล้วแหละ
ทางภาคธุรกิจโรงแรม สมเกียรติรุ่งเรืองไพฑูรย์ เจ้าของบูติกโฮเทลสยามีสโฮเทลย่านพระรามเก้า ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดเล็กประมาณ สิบ ห้อง บอกถึงการผ่อนคลายกฎระเบียบเพื่อให้รับนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นว่า
คิดว่ามันยังไม่ไม่ ทำให้ รายได้ของเราจะเพิ่มขึ้นจากจุดนี้เท่าไหร่ เพราะว่านักท่องเที่ยวเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดมาแล้วเนี่ยก็คงจะไป จุดต่างๆก่อน แล้วก็กับเชนเล็กๆของเราเนี่ยน่าจะเป็นอันดับสุดท้าย แล้วก็ ก็ดีต่อประเทศในส่วนรวมแล้วกัน แต่สำหรับธุรกิจเราตรงนี้เนี่ยคิดว่าเรายังไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับมันมากนักนะครับ
สำหรับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ รัฐบาลได้ประกาศว่าประเทศไทยจะทำการเปิด สิบเจ็ด จังหวัดเพิ่ม เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งในพื้นที่ข้างต้นก็จะรวมถึงกรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ เมืองท่องเที่ยวหลายที่ เช่นพัทยา หัวหิน และชะอำค่ะ นักท่องเที่ยวจาก สี่สิบห้า ประเทศที่จัดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำ รวมถึงสหรัฐก็ไม่จำเป็นต้องกักตัวเมื่อมาเยือนประเทศไทยอีกต่อไปด้วยค่ะ จนินทร์ ภักดีธรรม วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงาน